เยี่ยมครับ <laughs> สวัสดีครับ ผมชื่อวีระศักดิ์วิทยาไพโรจน์ครับ เมื่อก่อนเปิดร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ ปัจจุบัน หันมาเปิดร้านจำหน่ายและติดตั้ง เครื่องปรับอากาศและระบบไฟฟ้าภายในอาคาร ผมได้มีโอกาสได้เข้าฝึกที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน จังหวัดบุรีรัมย์ ในสาขาช่างเครื่องปรับอากาศ โดยใช้ระยะเวลาในการฝึก ประมาณ สองถึงสาม เดือน ในการฝึกนะครับจะมีทั้งภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติ สามารถทำให้เราได้เรียนรู้ในส่วนที่เป็น จริงและชัดเจนในการปฏิบัติงานต่างๆ เช่นการ ติดตั้ง การถอดประกอบล้าง การล้างแอร์ งานถอดชิ้นส่วนต่างๆของแอร์ หลังจากที่ได้รับการฝึกแล้ว ผมก็ได้หาประสบการณ์ในการไปฝึก ต่อที่ห้างร้านต่างๆในจังหวัด จนกระทั่งมีความชำนาญมากขึ้น และได้ ตัดสินใจ อยากมีร้านเป็นของตัวเอง จึงเอาความคิดนี้มาเปิดร้านชื่อร้านฟิกแอร์นะครับ ครับขอเชิญชวนท่านที่มีความสนใจที่จะประกอบอาชีพทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริม นะครับเชิญติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบุรีรัมย์ ท่านจะมีความรู้แน่นอนครับ